สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วย สื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เด็กๆได้ทราบแล้วว่าอุปกรณ์การสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่ผ่านมา วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ คุณครูจะให้เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะวาดรูปเครื่องมือสื่อสาร แล้วระบายสีให้สวยงามมาส่งคุณครูนะคะ วันนี้คุณครู วาดรูปให้เด็กๆดูนะคะ รูปคอมพิวเตอร์ค่ะเด็กๆ โทรศัพท์บ้านแล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ จดหมายนะคะ คอมพิวเตอร์ แล้วก็วิทยุนะคะ เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันวาดนะคะ วันนี้คุณครูใช้สีเทียน คุณครูวาดซองจดหมายนะคะ แล้วก็ใช้สีเทียนระบายแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องสวยกว่าคุณครูนะคะ มีสีเด็กๆใช้สีไม้ก็ได้ ใช้สีเทียนก็ได้นะคะ คุณครูจะคอยดูนะคะ ว่าของใครจะสวยที่สุดเลย แล้วเอามาส่งคุณครูนะคะ สื่อสารไร้พรมแดนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ